เคล็ดลับวิชาตักมอชั้นสูง คือก่อนออกคิวอ่ะกั้นหายใจก่อนหยุดหน้ากั้นหายใจ
อ่า
หยุดหลังเอาพลังใส่ในปอด ตอนส่ง ออก ปึ๊ดมาเลยพลังลมปราณคือถ้าเราตบตรงนี้มันตายแดงตรงนี้ใช่ไหม ถอยกลับไปนู่นเลย
เผื่อไม่ลงเหรอ
เผื่อไม่ลงไง
เอาถอยกลับมาหนีเหรอ
อ่าอย่าลืมขั้นตอนกระบวนการหายใจและกล้ามเนื้อ ออก ไอ้ ไอ้เห็นไหม นี่แหละเทพมังกรไม่ต้องไปเอาทีวีชั้นไหนหรอกสุดยอดแล้ว โอ้โห ทำแบบที่บอกป่ะ
สุดยอดแล้ว
super power
super power
สุดยอดโอเค เอาอะไรเปล่า
อ่ะพอแล้ว
เดี๋ยวจารย์วีจัดให้
แรง
เอาเลย ใช้แนวดิ่งให้ดี เคล็ดลับที่บอกไปแล้วแนวดิ่ง ใช้ศักยภาพดึงศักยภาพของเราออกมา safe ด้วย ถอยหลังด้วย เป็นไงเป็นไงปึ๋งเด้งทีน้อยปั๊ด safe ด้วย ลงด้วยไม่ตายด้วยเป็นไง เป็นไงเห็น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 ใครถอยนักไง
เม่นเมืองทอง
ใครอีก
เอสเมเจอร์อะไรเงี้ย
แล้วเป็นไง
ขึ้นของขึ้นเลย
เออเห็นไหม ต้องปล่อยเคล็ดลับวิชาให้คือไม่ไม่ได้ปล่อยใครเลยนะ โอ้โหสุดยอดแล้วจันทบุรีมี ไงเตะปิ้งเลยป่ะนี่ ขึ้น